กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมังกรเมลัยเลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับมังกรเมลัยนะครับล็อกแรกนะครับท่านผู้ชมให้หลัก2หลัก4นะครับให้หลัก2หลัก4จับคู่นะครับ20 21 23 26 29 40 41 43 46 49ล็อก2นะครับท่านผู้ชมให้หลัก5หลัก8ให้หลัก5หลัก8จับคู่นะครับ20 51 53 56 59 80 81 83 86 89นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมังกรเมลัยเลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ channel ของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก7หลัก2นะครับให้หลัก7หลัก2เจาะทะลุเลยนะครับท่านผู้ชมเลขเจาะใจลุงหวังนะครับเด่น7วิ่ง7นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ7งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่71 73 76 78 71 73 76 78 23 26 27 28 23 26 27 28 3ตัวนะครับ673 673นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมหาฤกษ์เด่นนะครับ มหาฤกษ์เด่นนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก2หลัก5หลัก8หลัก7หลัก2หลัก5หลัก8หลัก7หลัก2หลัก5หลัก8หลัก7 4ตัวนี้มาให้เห็น2ตัวแน่นอนนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมหาฤกษ์เด่นนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสุดท้ายท้ายสุดโชคดีมีโชคหมานๆทุกทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ